นีฮาว
เฮ้ย ไม่ใช่ มันต้องโคนิจิวะ อ้าว ถูกแล้ว
อ่ะ
สวัสดีค่ะแม่แม่วันนี้หนูอยากไปญี่ปุ่นมากพ่อแจ็คอยากไปป่ะ
อยากไปดิ
นี่ฮาว
มึงไม่ต้องเริ่มต่อยแล้วอะกูเบื่อ
มะยมกับชาเขียวที่ญี่ปุ่นอันไหนอร่อยกันนะคะ
ลอง
ไม่อร่อยเลยค่ะ
แล้วหนูคิดว่าชาเขียวมันจะอร่อยไหมอ่ะ
อร่อยค่ะ
เพื่อนแจ็คว่าไงเพื่อนแจ็คเพื่อนแจ็คลองดิ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ
เพื่อนแจ็คอยากไปไหม
อยากแต่ไม่อยากกิน
เพื่อนแจ็คถ้าเพื่อนแจ็คไม่ลองกินนะเพื่อนแจ็คจะอดไปญี่ปุ่น เพื่อนแจ็คเป็นไง
โอเคค่ะ
แล้วข้าวหอมจะไปยังไงญี่ปุ่น
คือรถไฟ
รถไฟเหรอ
อยากไปเมืองหิมะ
อยาก
ไปดูข้างคืนไหม
ค้างดิ
สนุกไหม
ยังไม่ได้ไป ยังไม่ได้ไป ไม่รู้
และพี่แจ็ค ไปที่นั่นมีที่ขี่ไหม
มีอะไรนะ
มีที่ขี่ไหม
มี ที่ไหนก็มีที่ขี้
ที่เรียนไป inbox ส่งไปอินแท็ก อย่าลืมติดตามหนูด้วยนะคะ
ให้หนูได้ไปนะคะ
บ๊ายบาย